สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งสำหรับวันนี้นะครับครูจะมาเฉลย O-NET วิทยาศาสตร์ม .หก part เคมีนะครับของปี หกสิบเอ็ด กัน มาดูกันเลยครับข้อที่ สิบหก พิจารณาข้อมูลบางส่วนของจำนวนอนุภาคมูลฐานและเลขมวลของธาตุ L M และ Q ดังนี้โอเคนะครับสิ่งที่เขาให้มาคือข้อมูลในตาราง เขาก็มีคอลัมน์แรกก็คือธาตุคอลัมน์ที่สองจะเป็นจำนวนอนุภาคมูลฐานครับก็มีโปรตอนนิวตรอน คอลัมน์ที่สามครับก็คือเลขมวล โอเคนะครับแล้วก็แต่ละคอลัมน์เนี่ยก็จะมีช่องว่างอยู่ด้วย มาดูครับว่าข้อนี้เนี่ยโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าจากข้อมูลข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง ดังนั้นนะครับการที่เราจะตอบได้นะครับว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องบ้างเนี่ยเรามาดูข้อมูลที่เขาให้กันก่อนครับ สิ่งที่โจทย์บอกมานะครับก็คือจำนวนโปรตอนแล้วก็นิวตรอนแล้วก็เลขมวล เมื่อโจทย์มาประมาณนี้นะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทราบเลยคือความรู้พื้นฐานนะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์นี้นะครับ X ถือว่าเป็นธาตุชนิดใดชนิดหนึ่งข้างบนคือ A ข้างล่างคือ Z โดย A ตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าเลขมวล เลขมวลนี้นะครับก็คือจะเป็นการบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอนนั่นเองก็จะกลายเป็นเลขมวล ส่วนด้านล่างนะครับเราจะเรียกว่าเลขอะตอม เลขอะตอมตรงนี้นะครับมันก็คือบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นข้อมูลที่เขาให้มาตรงนี้ก็คือมีโปรตอนนิวตรอนซึ่งโปรตอนรวมกับนิวตรอนเราจะเรียกว่าเลขมวลพอดีถูกไหมดังนั้นดูข้อมูลของ L ก่อนครับโปรตอนเท่ากับเก้านิวตรอนเท่ากับสิบเลขมวลก็เลยเท่ากับสิบเก้า ดู M ต่อครับ M อ่ะเขาให้นิวตรอนมาและเขาให้เลขมวลมาดังนั้นเมื่อเรานำยี่สิบสองนะไปลบสิบสองก็จะได้จำนวนโปรตอนถูกไหมครับคำตอบก็คือสิบถูกไหมยี่สิบสองลบสิบสอง ต่อมาครับ Q เรามาดู Q ต่อ Q เนี่ยเขาให้โปรตอนมาเท่ากับสิบสองให้เลขมวลมาเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นนิวตรอนก็ต้องเท่ากับสิบสองถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราทราบข้อมูลของธาตุ L M แล้วก็ Q หมดแล้วดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อไหนถูกต้องบ้างไล่ไปทีละข้อเลยข้อที่หนึ่งครับ M และ Q เป็นไอโซโทปกัน นักเรียนครับคำว่าเป็นไอโซโทปกันนั่นหมายความว่า มีจำนวนโปรตอนเท่ากันนั่นเอง มีจำนวน โปรตอน เท่ากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอว่าธาตุ A กับธาตุ B มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แสดงว่ามันคือธาตุชนิดเดียวกัน แต่มันเป็นคนละไอโซโทปกันนะครับ โอเค ก็ไปดูครับ M ของเรามีโปรตอนเท่ากับ สิบ Q ของเรามีโปรตอนเท่ากับ สิบสอง แสดงว่าข้อหนึ่งนี้ผิดแล้วถูกไหม ข้อหนึ่งผิดนะ ข้อที่สองครับ เลขอะตอมของธาตุ M เท่ากับ สิบสอง อืม เลขอะตอมของธาตุ N ธาตุ M นะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะครับว่าเลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนถูกไหม ถ้าครูเขียนสัญลักษณ์ นิวเคลียร์ถูกไหม ข้างบนเป็น A ข้างล่างคือ Z ซึ่งข้างล่างตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเลข อะตอมถูกไหม เลขอะตอมนี้ก็คือจำนวนโปรตอนนั่นเอง ก็ไปดูครับว่าของ M อ่ะมีโปรตอนเท่าไหร่ M มีโปรตอนเท่ากับ สิบ แต่ตรงนี้เขาบอก สิบสอง แสดงว่าผิดเช่นกัน ต่อไปครับ ข้อที่สาม สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ M อืม สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ M ครับ เขาบอกว่าอะไร คือ ยี่สิบสอง กับ สิบสอง ดังนั้นมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นอิงจากฝั่งขวาตรงนี้นะ ที่ครูเขียนไว้ ก็เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นกันเลยครับ M เขียน M แล้วครับ ข้างบนก็คือเลขมวล เลขมวลนะครับ ของ M ก็คือ ยี่สิบสอง โจทย์บอกมาละ ต่อไปข้างล่างนะครับ เลขอะตอม เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนนั่นเอง แสดงว่าข้างล่างก็คือ สิบ ถูกไหม ของ M มีเลขอะตอมหรือว่าโปรตอนเท่ากับ สิบ ดังนั้นข้อที่สามก็ถือว่าผิดอยู่นะครับ โอ้โห ใจร้ายจัง หนึ่ง สอง สาม ผิดหมดเลย ข้อที่สี่ครับ มาดูข้อที่สี่ต่อนะ Q บวกไอออนเนี่ยมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับนิวตรอน โอเคครับ ก็มาดูก่อน ถ้าเป็น Q เฉยๆ จะมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ นักเรียนครับ ถ้าเป็น Q เฉยๆ ที่ไม่มีประจุบวกประจุลบนะครับ เป็นธาตุปกติ เขาก็จะนิยามให้นะครับว่าโดยปกติแล้วธาตุนะครับจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนเสมอ ถ้าไม่เป็นพวกไอออนนะ แสดงว่าเริ่มต้นน่ะ Q เฉยๆของเราอะครับ มีอิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง ถูกไหม เพราะโปรตอนเท่ากับ สิบสอง ดังนั้นอิเล็กตรอนก็เท่ากับ สิบสอง แต่ที่โจทย์บอกมาครับคือ Q บวกถูกไหมครับ อืม แล้ว Q บวกนี่หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไป หนึ่ง อิเล็กตรอนถูกไหมครับ Q บวกก็คือเกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนไป หนึ่ง อิเล็กตรอน จาก สิบสอง มันก็จะเหลือแค่ สิบเอ็ด ถูกไหม ดังนั้น Q บวกครับจะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเอ็ด แล้วเขาบอกอิเล็กตรอนนี้จะเท่ากับนิวตรอนจริงหรือเปล่า ก็ไปดูครับ Q อ่ะ มีนิวตรอนเท่ากับ สิบสอง แต่เมื่อกี้เราได้ สิบเอ็ด ถูกไหม เอาใหม่นะครับ Q บวกของเรานะครับ Q บวกของเราเนี่ยมีอะไรครับ มีนิวตรอนเท่ากับ สิบสอง แต่อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเอ็ด ซึ่งมันไม่เท่ากันถูกไหม ดังนั้นข้อสี่ก็ผิดเช่นกันครับนักเรียน แสดงว่าอะไรครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ห้า โอ้โห มาอยู่ข้อสุดท้ายเลยนะ <laughs> มาลองทำกันดูดีกว่าครับว่าข้อห้านี้ ทำไมมันถึงถูก เขาบอกว่า L ลบไอออนกับธาตุ M มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน โอเคครับ เริ่มจากธาตุ M ก่อน ธาตุ M เนี่ยจะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ ก็ไปดู M ครับ M ปกติอิเล็กตรอนจะเท่ากับโปรตอนถูกไหม ดังนั้น M นะครับจะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบ และถ้าเป็น L ปกติก่อนนะ จะมีอิเล็กตรอนครับเท่ากับเท่าไหร่ L ปกติจะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ เก้า ถูกไหม เก้า แต่ถ้าเป็น L ลบครับ จะมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ L ลบหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอิเล็กตรอน นะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอิเล็กตรอน ดังนั้นจากเก้าครับก็จะเป็นสิบ เห็นไหมครับว่า M ธาตุ M ปกติมีอิเล็กตรอนเท่ากับสิบ และ L ลบนะครับมีอิเล็กตรอนเท่ากับสิบ เท่ากันเลย แสดงว่าข้อห้า ถูกต้องครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยสำหรับข้อที่สิบหก โอเคครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะชอบนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูแคร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย